ที่นี่นะคะเขาก็จะใช้กระจก SunEwat ทั้ง 2 ชั้นเลยนะคะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยนะคะก็จะใช้เป็นลามิเนต IGU นะคะ ซึ่งจะเป็นกระจกใสที่ติดกับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ประกบกับกระจก Stop Ray Vision 50T ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีส่วนช่วยในการสะท้อนความร้อนออก แต่ก็ยังปล่อยให้แสงเข้าไปภายในได้ด้วย ซึ่งจะทำให้คนข้างในเนี่ยอยู่สบายไม่ร้อนเลยค่ะ ภาพรวมนะคะ ตัวกระจกเองเนี่ยก็สามารถช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทำให้มีส่วนช่วยในการประหยัดพลังงานมากขึ้น ส่วนบนชั้น 2 เองนะคะ ก็ใช้กระจกลามิเนตเช่นกันค่ะ แต่ว่าชั้น 2 เนี่ยก็จะใช้เป็นกระจกใสคู่กัน โดยที่แทรกแผงโซลาร์เซลล์ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือครึ่งบนนั่นเอง ส่วนครึ่งล่างนะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ลายลงไป เพื่อล้อกับดีไซน์ของตัวแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง อย่างที่เราเห็นมันก็จะดูเป็นตารางตารางนะคะ ก็จะช่วยสร้างความโดดเด่น และสร้างลูกเล่นให้กับอาคารมากขึ้น ถือว่าเป็นการผสมผสานดีไซน์ที่ลงตัวเลยค่ะ